สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงนำนักวิจัยสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เข้ารับฟังการบรรยายผลิตภัณฑ์ธรรมชาติทางทะเลของมหาวิทยาลัยโตเกียว
วันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 13:20 น.ตามเวลาท้องถิ่น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จยังคณะบัณฑิตศึกษาวิทยาศาสตร์การเกษตรและสิ่งมีชีวิต มหาวิทยาลัยโตเกียว กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยมีศาสตราจารย์ดร.ชิเกคิ มัตสึนากะ หัวหน้าห้องปฏิบัติการผลิตภัณฑ์ธรรมชาติทางทะเล คณะบัณฑิตศึกษาวิทยาศาสตร์การเกษตรและสิ่งมีชีวิต มหาวิทยาลัยโตเกียวเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงนำนักวิชาการและนักวิจัยจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เข้ารับฟังการบรรยายทางวิชาการโดยศาสตราจารย์ดร.ชิเกคิ มัตสึนากะ หัวหน้าห้องปฏิบัติการผลิตภัณฑ์ธรรมชาติทางทะเล ซึ่งได้กราบทูลรายงานเกี่ยวกับงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติทางทะเลที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง โดยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ทำวิจัยนี้ได้มาจากตัวอย่างสัตว์ทะเล เช่นฟองน้ำ โดยเก็บจากสถานที่ต่างๆในประเทศญี่ปุ่น เช่นบริเวณอ่าวซูรุกะ และทะเลบริเวณเกาะโอกินาวาเป็นต้น โดยการนำตัวอย่างทางทะเลที่ได้มาสกัด และทำให้บริสุทธิ์ด้วยกระบวนการทางเคมี ได้สารบริสุทธิ์หลายๆชนิด ประกอบไปด้วยสารที่เคยค้นพบมาแล้ว และสารชนิดใหม่ โดยที่สารเหล่านี้จะถูกวิเคราะห์หาสูตรโครงสร้างด้วยวิธีทางเคมีต่างๆ พร้อมกันนี้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่วิเคราะห์ได้ จะถูกนำมาทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพต้านมะเร็งอีกด้วย ในการบรรยายของศาสตราจารย์ดร.ชิเกคิ มัตสึนากะ ครั้งนี้ มีนักศึกษาไทยและญี่ปุ่นจากมหาวิทยาลัยโตเกียว และมหาวิทยาลัยใกล้เคียง รวมทั้งผู้สนใจเข้ารับฟังกว่า 200 คน ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงสนพระทัยงานวิจัยดังกล่าวเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความสอดคล้องกับงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติทางทะเลของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในการแสวงหาตัวชี้นำในการพัฒนาตัวยาใหม่ๆในการรักษาโรคมะเร็ง จากนั้นได้ทอดพระเนตรห้องวิจัยของศาสตราจารย์ดร.ชิเกคิ มัตสึนากะ ซึ่งเป็นนักวิจัยระดับนำของญี่ปุ่น สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยโตเกียว มีผลงานการค้นคว้าวิจัยมากมาย และได้ทำงานวิจัยหลังปริญญาเอก โดยร่วมทำงานวิจัยกับศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงที่มหาวิทยาลัยฮาวาย นอกจากนี้ยังเคยเป็นนักวิจัยประจำสถาบันวิจัยศูนย์มะเร็งแห่งชาติญี่ปุ่น ก่อนมารับตำแหน่งที่มหาวิทยาลัยโตเกียว ศาสตราจารย์ดร.ชิเกคิ มัสนากะ มีกลุ่มผู้วิจัยทั้งในและต่างประเทศจำนวนมาก ทั้งนักวิจัยหลังปริญญาเอก นักศึกษาระดับปริญญาโท และปริญญาเอก ห้องวิจัยมีความเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย มีการจัดระบบการทำงานอย่างดี วัตถุประสงค์หลักของห้องปฏิบัติการคือการวิจัยการประยุกต์ใช้ประโยชน์ โดยการค้นหาสารเคมีที่มีประโยชน์ด้านวิชาการและการแพทย์ ปัจจุบันห้องวิจัยกำลังค้นคว้าการวิเคราะห์กลไก การผลิตสารมีประโยชน์ที่ได้จากฟองน้ำทะเล การวิเคราะห์การส่งถ่ายข้อมูลของสารเคมีระหว่างกลุ่มมีชีวิตทางน้ำ คณะบัณฑิตศึกษาวิทยาศาสตร์การเกษตรและสิ่งมีชีวิต มหาวิทยาลัยโตเกียวนี้มีอายุกว่า 130 ปี เดิมเรียกว่าโรงเรียนฝึกฝนวิชาทางการเกษตรภายใต้กระทรวงมหาดไทยของญี่ปุ่น ปัจจุบันคณะบัณฑิตศึกษาวิทยาศาสตร์การเกษตรและสิ่งมีชีวิต มหาวิทยาลัยโตเกียว แบ่งออกเป็น 12 ภาควิชาและ 8 สถาบัน ในการเสด็จทรงรับฟังบรรยายทางวิชาการและทอดพระเนตรห้องวิจัยของศาสตราจารย์ดร.ชิเกคิ มัสนากะ ครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ความชำนาญในงานวิจัยทางด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติทางทะเล เพื่อยกระดับงานวิจัยให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเครือข่ายงานวิจัยในอนาคตด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดโครงการหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส วันนี้เวลา 10:35 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดโครงการหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสณโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมีจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้สตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงที่ด้อยโอกาสในชนบทห่างไกลรู้และเข้าใจการป้องกันมะเร็งเต้านมสามารถตรวจคัดกรองได้ด้วยตนเองและได้รับการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาในปี 2555 โดยแบ่งการบริการเป็น 5 ขบวน แต่ละขบวนมีรถประชาสัมพันธ์ รถสาธิตและตรวจมะเร็งเต้านม รถนิทรรศการและรถตรวจเอ็กซเรย์เต้านมแบบประสิทธิภาพสูงทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ออกให้บริการทุกภาคไปจนถึงปี 2560 ขบวนแรกจะออกให้บริการในเดือนตุลาคมนี้ที่จังหวัดอุดรธานีปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในสตรีไทยและมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปี ส่วนใหญ่พบในกลุ่มสตรีอายุ 40 ปีขึ้นไปที่มีความเสี่ยง ได้แก่ผู้มีประจำเดือนมาเมื่ออายุยังน้อย หรือหมดประจำเดือนเมื่ออายุมาก ขาดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีไขมันมาก วันนี้เวลา 10:50 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจทรงเปิดงาน Organic and Natural Expo 2014 จัดโดยกระทรวงพาณิชย์เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าและบริการอินทรีย์ไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายเป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าอินทรีย์ของไทยซึ่งเป็นทั้งสินค้าที่ได้มาตรฐานระดับสากลระดับประเทศและที่อยู่ในระยะปรับเปลี่ยนอย่างครบวงจรรวมทั้งสร้างเครือข่ายทางการค้าพัฒนาผู้ผลิตผู้ประกอบการให้มีความรู้ด้านการผลิตการตลาดและการรับรองมาตรฐานสากลและที่สำคัญสร้างความตระหนักแก่ผู้บริโภคในประเทศให้ตื่นตัวในการบริโภคสินค้าเพื่อสุขภาพและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในงานประกอบด้วยการแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการเกษตรอินทรีย์การแสดงนิทรรศการเผยแพร่ผลงานด้านเกษตรอินทรีย์ของหน่วยงานต่างๆและการประชุมสัมมนาสามารถชมงานได้จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ